Firefox เป็นหลัก แต่ว่าก็ต้องไม่ละเลย IE ต้องดูได้ทั้งคู่นะครับทำยังไงถึงจะดูได้ทั้งคู่ก็คือต้องทำตามมาตรฐานนะครับ XHTML นะครับ มาตรฐานนี้เป็นยังไงนะครับ ไม่ทราบว่ารู้จัก XML ไหมครับ XML นะครับ XML ก็เป็นแท็กที่เข้มงวดนะครับ อย่าง HTML เนี่ยเราก็จะมีแท็กที่เราชื่อแท็กต่างๆที่เรารู้จักใช่ไหมครับแท็ก A แท็ก input แท็ก text area แท็ก table แต่ XML นั้นไม่มีแท็กเลยไม่มีชื่อแท็กที่กำหนดไว้คุณจะตั้งชื่อแท็กอะไรก็ได้ ตั้งชื่อแท็กเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะครับถ้าอยากได้นะครับนะ เพราะฉะนั้น XML เนี่ยเป็นแค่โครงสร้างข้อมูลเฉยๆนะครับไม่มีข้อกำหนดว่าแท็กต้องชื่อนั้นชื่อนี้ไม่มีแต่ HTML มีแท็กชื่อนี้ไหมครับ แท็กชื่อสมศักดิ์ไหมครับไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น HTML เนี่ย คือ XML เนี่ยก็เป็น general ใดๆอะไรก็ตาม XHTML ก็คือ XML ที่เป็น HTML ก็คือมีชื่อแท็กกำกับ เป็น XML ที่มีชื่อแท็กแน่นอนตายตัว นะครับ ชื่อแท็กเนี่ยเรียกว่า namespace namespace ก็คือ space คือที่ว่างๆแล้วก็มีชื่ออยู่ใน space นั้นหรือมีเซตอยู่เซตหนึ่งเป็นเซตของชื่อ เราใช้ชื่อแท็กได้เฉพาะชื่อที่อยู่ในเซตนั้นใช้นอกเหนือจากนั้นไม่ได้ใช้นอกเหนือจากนั้นคือ invalid คือไม่ถูกต้องนะครับ แต่ XML นั้นไม่มี namespace XML เฉยๆนะครับไม่ได้ระบุไว้ว่าแท็กต้องชื่อนั้นชื่อนี้ไม่ใช่นะครับนี้ XML มีข้อจำกัดอีกอันหนึ่งมีกฎอีกข้อหนึ่งก็คือมีเปิดต้องมีปิดเสมอ แล้วก็ถ้าเป็นแท็กเดียวเราก็จะต้องพิมพ์อย่างนี้ นะครับเช่น br แท็ก br คือขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับมันไม่ใช่แท็กคู่มันเป็นแท็กเดียวเพราะฉะนั้นก็จะต้องปิดด้วยอันนี้เสมอนี่เป็นมาตรฐาน XML นะครับก็มาใช้กับ HTML ก็กลายเป็น XHTML อย่างนี้นะครับนี้ข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การประกาศว่าเป็น XHTML ต้องใส่บรรทัดที่1ซึ่ง คงจะจำกันไม่ได้นะครับพิมพ์กันไม่ไหวนะครับยาวเหยียดขนาดนี้ ก็คือตัวนี้จะได้มาจากเราสร้าง new HTML page ขึ้นมา เราก็จะได้บรรทัดแรกขึ้นมาอัตโนมัติไม่ต้องพิมพ์เอง ถ้าใครไม่มีพัดก็ลำบากหน่อยต้องไปเปิดเว็บที่เป็น XHTML แล้ว copy ของเขามานะครับหรือใคร เซียนสุดๆนะท่องในนี้ได้นะครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ XHTML จะมี3ระดับนะครับมี3แบบคือ Transitional ก็คือช่วงเปลี่ยนถ่ายจาก HTML เป็น XML เพราะฉะนั้นกฎหลายอย่างเนี่ยจะไม่เข้มงวดนะครับ ก็คือใช้ได้กันสะดวกสบายเหมือนกับ HTML เลย อันนี้จะง่ายที่สุดนะครับ อีกอันหนึ่งคือ strict strict คือเข้มงวดมากๆ อยู่ดีๆคุณจะพิมพ์แท็กอะไรแปลกๆลงไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าใน HTML จะทำได้ เช่น อยู่ดีๆพิมพ์แท็ก input ลงไป input เป็นแท็กเดี่ยวนะครับ ต้องใส่แบบนี้ถูกไหมครับ ผิดหรือเปล่าครับ ดูไม่ผิดหลัก XML ไม่ผิดหลัก XML แต่ ใน XHTML แบบ strict นะครับ เขาบอกว่า tag input นั้นต้องอยู่ใน tag form ต้องมีฟอร์มกำกับเสมอ เพราะฉะนั้นอันนี้ใน transitional ถูกต้องไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น HTML ธรรมดา อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ใน XHTML แบบ strict แบบพิมพ์แบบนี้ผิด อยู่ดีพิมพ์ข้อความขึ้นมา ข้อความต้องอยู่เป็น paragraph ต้องมีแท็ก p กำกับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่ง ก็ strict เนี่ยมันจะยุ่งยากเกินไป เราก็ใช้ transitional นะครับ ทีนี้ จะพัฒนาเว็บยังไงให้ดูได้สองเบราว์เซอร์แล้วต่างกันน้อยที่สุดนะครับ ก็คือใช้ XHTML นี้ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวปรับฟอนต์เล็กลงอีกนิดนึงนะครับ จะได้เห็นเยอะขึ้น พอมองเห็นนะครับ อันนี้ผมใช้ style sheet นะครับ มีกล่องอยู่สองกล่องนี่ครับบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองค่ะ เป็นบล็อกหนึ่ง แล้วก็ใช้ style sheet กำกับนะครับ บล็อกแรกบล็อกหนึ่งนะครับ เป็นสีแดงมีขนาด200คูณ200บล็อกที่2เป็นสีเหลืองนะครับ มีขนาด200คูณ200เหมือนกัน แต่ว่ามีเพิ่มเติมคือมี padding padding คือระยะห่างจากขอบภายในนะครับดูรูปภาพ อันนี้ render ด้วย Internet Explorer ใน Edit Plus นะครับ จะ render ด้วย Internet Explorer ก็แปลว่าขนาด200คูณ200 เท่ากันแต่บล็อกสีเหลืองใหญ่กว่า เพราะเจอ padding เข้าไป padding ซ้าย 50 padding ขวา 50 รวมแล้วบล็อกนี้มีขนาด 300 ถูกไหมครับ มองออกไหมครับ ต้องเอาไม้บรรทัดวัดไหมครับ ไม่ต้องนะครับ ต่างกันชัดเจนใช่ไหมครับ อันนี้ HTML ตัวนี้มีบรรทัดนี้อยู่ ทีนี้ตัดออกเดี๋ยว ดูเปิดด้วย Firefox ดูก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมตอนนิวเราเป็น XHTML เนี่ย
อ๋อ ต้องเป็นเวอร์ชัน2.3ขึ้นไป รีพัทอะ
ผมเอา save ไปไหนวะนี่มัน save ไว้ในอ๋อโอเค save ผิดที่ AppServ World Web นะครับ เปิดด้วย Firefox อันนี้เปิดด้วย Firefox เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลย ทีนี้ ถ้าเราพัฒนาแบบดั้งเดิมคือไม่มีบรรทัดนี้อยู่ดีก็โผล่มา HTML เซฟ เปิดดูด้วย IE เป็นไงครับ เท่ากัน เปิดดูด้วย Firefox ไม่มีถึงแม้จะตัดบรรทัดนั้นไปก็ยัง render แบบนี้อีก เพราะฉะนั้นควรจะทำไงครับมันถึงจะ render เหมือนกัน ก็คือ ใส่ บรรทัดนี้ลงไป มันถึงจะเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มีความหมายว่าให้ IE render ตามมาตรฐาน แต่ถ้าไม่ใส่บรรทัดนี้ IE จะ render ตามมาตรฐานของเขาเองซึ่งไม่ตรงตามมาตรฐาน W3C นะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการถ้าเราทำกับ style sheet แล้วเนี่ย ก็ควรจะใส่ เอาไว้เพื่อให้ชัวร์ว่าทำออกมาแล้วพอตอนทำเนี่ย test กับ IE อย่างเดียวก็โอ้ออกมาอย่างนี้แต่พอ Firefox มาเปิดดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้จุดนี้ต้องระวังอีกหลายๆอย่างนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่ง
เอาที่ไหนอะ
นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องพัฒนาด้วย XHTML นะครับ
ทำไมอะ
โอเคใครยังไม่ติดตั้ง Firefox มีไหมครับ
17.2.8 ที่
มันต้องเปลี่ยนอะไรดีแบบ
ก็แนะนำใช้คร่าวๆแล้วกันนะครับก็ Web Developer Toolbar คลิกขวา คลิกขวาที่แถบเครื่องแถบเมนูเนี่ยครับมันจะมีให้กาถูกอยู่นะครับก็กาถูก Web Developer Toolbar ปุ๊บ จะมี Toolbar สำหรับ Web Developer นะครับ เช่น resize หน้าต่างเป็น800 x 600สมมุติว่าหน้าจอผมพันปกติน่าจะพันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราอยากออกแบบเว็บให้เข้ากับ800 x 600ก็ resize Windows เป็น800 x 600อย่างนี้เป็นต้นเพื่อดูว่าเว็บมันล้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Information ต่างๆก็ดูได้ลองเล่นดูนะครับตัวนี้ มี ด้านล่างนะครับที่เป็นรูป วงกลมสีส้มๆนะครับ อันนี้คือเอาไว้เปลี่ยนถ้าเกิดว่าเราเล่นเว็บแล้วเว็บนั้นเปิดดูด้วย Firefox ไม่ได้นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็น IE ก็คลิกที่ตัวนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น IE ให้นี่คือ IE ละ ใช้ IE render หน้านี้นะครับเผื่อเราเข้าไม่ได้จะได้ไม่ต้องไปเปิด IE หน้าต่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอ้ข้างๆนะครับ ที่เป็นวงกลมสีเทาเห็นไหมครับ อันนั้นจะเป็น JavaScript Debugger นะครับตัว Firebug นะครับ ลองเขียน JavaScript ผิดๆไปแล้วลองดูนะมันขึ้นตัวแดงแล้วคลิกตรงนี้ก็ debug มันก็โชว์ source code JavaScript บรรทัดที่ผิดให้ดูเลยมันทำให้เรา debug ได้ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็แนะนำคร่าวๆวิธีใช้ ซึ่ง Firefox ปกติจะไม่มีนะครับต้องเอาหามาลงเพิ่มเองนะครับวิธีหามาลงเพิ่มก็อยู่ที่เมนู
ไม่เห็นเป็นเลยครับมันเป็น HTML เลย
Tools Add-on นะครับ Tools Add-on นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว นะครับ อยากจะได้เพิ่มก็กดคลิกลิงก์ Get Extensions นะครับ
HTML
ก็จะพาไปหน้าเว็บแล้วก็ไปช้อปปิ้งได้ตามสะดวกนะครับมี extension ให้เลือกเยอะแยะนะครับ
อืม
โอเคย้อนกลับมาที่ PHP นะครับ จะเริ่มด้วยที่ตัวแปรนะครับตัวแปรจะมี3กลุ่มใหญ่ๆนะครับ3กลุ่มนะครับกลุ่ม scalar type ก็คือพวก boolean จริงเท็จนะครับ in ตัวเลขก็ประกอบด้วย integer หรือ float หรือ float หรือ double ก็ได้นะครับแล้วก็ string พวกนี้เป็น ภาษา OO ที่เรียกว่า primitive data type นะครับ คือเป็น data type พื้นฐานนะครับที่ไม่เป็น class นะครับ ต่อมา compound type ก็คือ เป็น ตัวแปรผสมลูกผสมนะครับก็คือได้แก่ array และ object นะครับ เดี๋ยวจะดูทีละตัวนะนี่อธิบายคร่าวๆก่อน แล้วก็ตัวแปรประเภทพิเศษได้แก่ resource และก็ null นะครับ resource ทำไมเราก็คงเคยใช้แล้วนะครับ MySQL query จะได้ resource ออกมานะครับ null ก็เป็นหมายถึงตัวแปรนั้นยังไม่ถูกประกาศค่าจะมีค่าเป็น null นะครับ pseudo type ก็คือ ประเภทเทียมๆนะครับ ก็ใช้ในคู่มือ เช่น mix mix ก็แปลว่าทุกประเภท แต่ หมายความว่าทุกประเภทแต่อาจจะไม่ใช่ทุกประเภทนะครับ ก็คือมากกว่าหนึ่งประเภทขึ้นไป คือมันอาจจะ return กลับมาเป็น array ก็ได้ return กลับมาเป็นตัวเลขก็ได้ return กลับมาเป็นตัวอักษรก็ได้ เราก็เลยเรียกว่า mix นะครับ หรือพารามิเตอร์ที่หนึ่งของฟังก์ชัน รับตัวเลขก็ได้ รับตัวอักษรก็ได้ รับ array ก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วก็ในอ่านในคู่มือจะเจอคำว่า mix นะครับ number ก็หมายถึง integer กับ float นะครับ callback อันนี้จะเป็นประเภทพิเศษนะครับ user define function ใช้เป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเจอ mix กับ number นะครับอ่ะทีนี้มาดู scalar type เนี่ย boolean integer float เนี่ยก็คงข้ามไปเพราะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาที่ string
พิมพ์ชื่อ
string เนี่ย เข้าใจว่าทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ คือ single quote กับ double quote ต่างกันยังไง รู้แล้วนะครับ มีใครไม่ทราบใน PHP เครื่องหมายเขาเดียวกับเขาคู่ต่างกันยังไง ทราบไหมครับ ไม่ทราบความแตกต่างเลยเหรอครับ
อ่า
มันเหมือนกันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เขาเดียวกับเขาคู่
วางไป
ต่างกันตรงไหนครับ ทราบไหมครับ เขาเดียวกับเขาคู่นั้น ใช้เป็น string เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงที่ เขาเดียวนั้นจะไม่ คำนวณค่าตัวแปร จะไม่แปลค่าตัวแปร
ชื่อแฟ้มชื่ออะไรนะ
ลองดู โค้ดสั้นๆนะครับ